สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปริวัติช่างคิดนะครับ หัวหน้าสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ เกี่ยวกับการเรียนการสอนในสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะทำไมปีนี้วิทยาลัยชุมชนระนองประกาศรับสมัครสาขา วิชาทั้งหลักสูตรอนุปริญญารัฐประศาสนศาสตร์สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น แล้วทำไมปีก่อนหน้านู้นนะครับเป็นสาขารัฐประศาสนศาสตร์ และสาขาวิชาการปกครองส่วนท้องถิ่นแยกกัน อันนี้ต้องขอทำความเข้าใจนะครับว่าสาขาทั้งสองสาขานี้เนี่ยคือสาขาวิชาเดียวกันในกลุ่มรัฐศาสตร์นะครับ เราจัดการเรียนการสอนที่เน้นการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ รัฐประศาสนศาสตร์ก็คือการเรียนการสอนในวิชาที่มุ่งเรียนเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน ราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะครับ เพราะนั้นสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นเนี่ยก็จะเป็นส่วนหรือว่าองค์ความรู้หนึ่งของรัฐประศาสนศาสตร์ที่เราพยายามที่จะเน้นให้กับผู้เรียนนะครับ ดังนั้นหลักสูตรของเราเนี่ยไม่ได้เรียนแค่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เราเรียนทั้งการบริหารราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และก็ส่วนท้องถิ่น รวมถึงองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรอื่นๆนะครับ ซึ่งสาขานี้เนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับการเรียนศาสตร์ทางด้านสังคมศาสตร์ โดยเฉพาะการปฏิบัติการในชุมชนนะครับ เราก็ให้ความสำคัญผู้เรียนก็จะมีองค์ความรู้และมีทักษะในการทำงานชุมชนทำงานสังคมทุกภาคส่วนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็อยากจะทำความเข้าใจนะครับว่าเราเรียนอนุปริญญาสาขารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นเนี่ยของวิทยาลัยชุมชนระนองเนี่ยเราสร้างผู้เรียนนะครับให้มีองค์ความรู้ที่เป็นศาสตร์เฉพาะที่จะสร้างหรือว่ายกระดับคนในชุมชนท้องถิ่น เพื่อที่จะให้เข้าใจและสามารถทำงานร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรากำลังสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่น และก็มุ่งที่จะยกระดับของคนในท้องถิ่นให้สามารถเป็นผู้นำ ในการโดยเฉพาะผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ รับมือได้กับทุกสถานการณ์นะครับ นี่คือเป้าหมายของหลักสูตรของเรานะครับ และในปีนี้นะครับวิทยาลัยชุมชนระนองนอกจากสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น ก็ยังมีสาขาอื่นๆนะครับ ที่ทุกท่านจะสามารถที่จะสมัครเข้ามาเรียนได้นะครับ ในส่วนของสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็ได้รับรองวุฒิจากกพเป็นวุฒิอนุปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น เพราะฉะนั้นผู้เรียนทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าเรียนแล้วจะได้แค่องค์ความรู้ของปกครองท้องถิ่นนะครับเราก็จะได้ความรู้ที่หลากหลายสามารถต่อยอดไปเป็นนักรัฐศาสตร์ได้นักรปศได้นะครับหรือแม้แต่นักสังคมศาสตร์และนักบริหารอื่นๆก็สามารถที่จะต่อยอดได้หมดเลยนะครับไม่ต้องกังวลว่าวุฒิของเราจะไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับใช้ประโยชน์ได้แน่นอนและที่สำคัญเรามีความแตกต่างจากหลักสูตรรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ของสถาบันการศึกษาอื่นตรงที่เราให้ความสำคัญกับภาคปฏิบัตินะครับเรียนทฤษฎีควบคู่การปฏิบัติในชุมชนอย่างเข้มข้นครับผมสำหรับปีนี้นะครับสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของเราเนี่ยวิชาเอกการปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็เปิดรับสมัครนะครับจัดการเรียนการสอนที่วิทยาลัยชุมชนระนองหนึ่งแห่งแล้วก็ที่ทุ่งตาพลตำบลบางแก้วอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองอีกหนึ่งสถานที่นะครับนอกจากนั้นนะครับสำหรับหน่วยงานองค์กรหรือชุมชนไหนที่ประสงค์จะเรียนแล้วก็รวมกลุ่มกันได้เกิน ยี่สิบ คนขึ้นไปเนี่ยเราก็ยินดีที่จะไปเปิดให้กับสถานที่ที่ท่านต้องการอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลที่ใดที่หนึ่งหรือเทศบาลที่ใดที่หนึ่งหรือแม้แต่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับเราตอบสนองความต้องการของผู้เรียนทุกกลุ่มครับและที่สำคัญของเราเรียนรู้ควบคู่ปฏิบัติค่าเทอมถูกมากนะครับขอบคุณครับ